โอ้โหแม่งโคตรเท่อะ นี่ก่อนกามิน คิดถึงใคร คิดถึงใคร คิดถึงใคร
คิดถึงใครคิดถึงไอคิดถึงคิดถึง
ใคร
ใคร
ผู้
คุณ
ครูก็ครูต่อนะ ฟ้าร้องครั้งนี้ เสียงดัง จะโดนมันนั่งตัดฉัน กามิน
จ๋า <laughs>
ไม่ทันนะเนี่ย คือจะถามว่าคิดถึงใครเจอจ๋าเข้าไปโอ้ย ไอ้ที่กามิน
Yes.
เอาเย็ดอะไร
No, no, no.
กามิน
จ๋า
คิดถึงใคร
คิดถึงชาลี
ฉันก็ไม่เอาไหนเลย ไม่เอาไหนนะ ฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน กามินกามิน When you sing อ่ะ when เมื่อไหร่ที่คุณร้องเพลงอ่ะ เพลงอะไรก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร you ไม่ต้องเข้าใจ กามินร้องเพลงอะไรปุ๊บนะผม ผิดได้ตลอดเลย ผมต้องเปลี่ยนเพลงให้เขาแล้วเวลาเขาร้องเพลงอะไรบางคนก็ว่าแบบว่า ผมหายไปไม่คิดถึงคิดถึง ผมเขาร้องเพลงอะไรเนี่ย ฉันมี I have a new song for you.
You song?
No, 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 you song เพลงนี้คือไม่ต้องห่วง ไม่มีดราม่าแน่นอน เรื่องว่าผมนู่นนี่ไม่ดี You say you sing a song with me, okay?
Yeah.
เนี่ย บางระจัน
ปังอ่าอ่าอ่าอีกทีอีกที
บางระจัน
ปังละจัน
บางระจัน
ปังลูจัน
บางระจัน
ปังลูจัน
เกิดถ้าเพลงนี้เขาไปร้องแล้วยังคนยังมาแวะมาด่าผมได้เนี่ย เอาเลย เออ ไม่อาจยืน
ไม่ไอจิน
อยู่ถึงวัน
อยู่จริงวัน
เพ็ญเดือน 12
แผ่นดิน12
ย่า Song about love.
About love.
Yeah,
Ah, okay, okay.
for you and me.
Okay,
When you miss me, you ร้องเพลงนี้โอเค You sing this song โอเค
okay.
บางระจัน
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 ไม่อาจยืนอยู่ถึงวัน
ไม่อาจอยู่ถึงวัน
เห็นเดือน12
แผ่นเดือน12
เออ น่ารักมาก
You too.
Have you eat Garmin?
Yeah.
กินข้าวยัง
No, I'm not dinner. I'm not eating.
อ๋ออยู่รอ
Lunchtime, hamburger and finish nothing.
โอ้ morning.
Yeah, morning, morning, no, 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 no. Lunch, lunch.
คนอะไรสวยมากเลยนะครับผมดูสภาพผมเลยอ้าย Wait, wait, wait me. Oh, next month you come. เดือนหน้า ถ้าคุณมาไทยแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ต
Supermarket. <laughs>
You go supermarket.
I want to go.
น่ารักไหม Today I'm handsome.
Yeah, very good. Your dress very handsome, cute, my style.
อยู่หรอเออ เดี๋ยวผมจะเป็นเหมือนวันแรกให้เพื่อนๆดูนะวันแรกผมทำยังไงนะเฮ้ยนี่ผมอยากให้เขาดูนี่มากเลย คิดถึงวันนี้แป๊บนะ
คิด언니.
First time we talk we meet. นี่ น่ารักมากเลยคนนี้อยู่ไหนเนี่ย เพื่อนกดตามไปเลยนะช่องนี้ กดตามไปเลยนะเนี่ย อ้าวอยู่ไหนอะ ตามไปปุ๊บ คนนี้น่ารักมาก ดูแล้วเดี๋ยวเรามารักกันใหม่
Hi, nice to meet you. Thank
Yes, I know, I know.
Hi.
น่ารักจังเลย
추천에 떴나요, 제가 혹시? <laughs>
น่ารักมากเลย
Yes, I know.
Hi, love you forever.
เหมือนเด็กอายุ17เลย ดูดิ
Thank you, like you.
น่ารักป่ะ
Hair
เออ
thank
มา First time
you.
we meet we talk
Oh my god, 나 무슨 외 국 인 추천에 떴나요?
with my friend. เมื่อวานผมไปสารภาพในรายการนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมอะเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังต่อหน้าเขาเลย First time my friend Charlie Family ที่ท่านแบกชาลี Family ไปดูกามินอะนะ ผมแบบผมพูดงี้เลยนะผมก็พาเข้าไป ผมสารภาพว่าวันนั้นอ่ะผมทิ้งลูกทัพ แล้วผมก็กลับไปนอนนะครับพอรู้ว่าลูกทัพไปอยู่ในห้องแล้วผมก็พิมพ์
Yeah, I know.
안녕하세요 แล้วก็ปล่อยลูกทัพพิมพ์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 กับกามินไปนะครับแล้วผมก็ กลับไปนอนนะครับผม
Time, first time.
Yeah, first time we talk we mean
Yeah.
อ่ากามินอยู่
Remember, remember.
ทำแป๊บนึงนะทำอะไรตึ๊ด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  นายหญิง <laughs> คาปูชิโน่
Cappuccino.
กามิน คำตอบเลยเดี๋ยวมีคนอก แตกตายนะครับหลายคน ทำไมน่ารักแบบนี้ ทำไมน่ารักแบบนี้
ลัง ไม่เข้าใจ
<laughs>
<laughs>
แน่ กามิน
Yes.
샤워 좀 해.
<laughs>
Please 샤워 좀 해. No, no 1 minute, okay? <laughs> No. If you long hair, I like you. If you short hair, I'm very like you. If you not shower, I'm like you. <laughs>
Thank you.
But
Okay ค่ะขอบคุณค่ะ Okay, 5 minute, 5 minute shower. Okay.
อ่า five
Okay, 5 minute.
hour, okay?
Yeah.
Shower 좀 해.
Okay ค่ะ
กามิน
Yes.
รู้ว่าคุณได้ยินมันไปแล้ว แต่ฉันจะพูดมันอีกครั้ง เดี๋ยวนี้ น้อยตา
Here. Your heart in me. Oh. Okay, me too.
ฉัน ให้เกลือคุณ <laughs> หยอกหยอกหยอก
Charlie, me too.
เฮ้ยควักอะไรตกใจหมดเลย <laughs> โอ้โหใจหายวับโอ้ยเพื่อนๆเกือบช็อก ตกใจหมดเลย
ขอบคุณค่ะว้าวขอบคุณค่ะ
ใจหายแวบเลย <laughs> ขำอะไรกันตกใจไปกับผมมาผมถามหน่อยตกใจกันมา
Thank you, Pirek.
เนลินนาโท
Say, Charlie, Charlie,
ครับ
you join shower, join shower. Do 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 do.
วางมันข้างๆก็ดีตกใจกันหมดตอนนี้เพื่อนๆช็อกหงายหลังกันไปหลายคนนะครับเฮ้ยลืมไว้เราต้องมีสตินี่หว่าแป๊บนึงเฮ้ย
찰리 당황했어. 찰리는 당황했습니다. <laughs> Are you okay?
Not okay. I'm hurt my heart. Hi, come in. Please help me. Help me please come in.
나 는
หากระดาษก่อน อันนี้กามิน
Yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวผมลองซ้อมว่า ขอบคุณป้าหางนกยุงมากเลยนะครับผม แล้วก็หัวใจดวงเล็กดวงน้อย ซ้อมสมมุติว่าตอนนี้เป็นตอนที่ไม่ได้มีใครดูเราอยู่ Only you and me now. Only you and me.
You and me?
อืม
What? My culture.
No, you don't see. You see me, only me.
Yeah. Okay. Now, Donny, you eyes, I see.
Yeah.
No, not you don't. Also, not join.
Yeah. I'm
You okay? You okay?
only me now. Hey, Gamin,
You okay? Also, no.
one more, please. Hmm. Ah.
Oh my god, my heart. 뚝딱, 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 뚝딱.
Your heart, my heart. น่ารักน่ารักนะครับผมเบต้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you.
หางนกยุง
Oh,
มากเลยนะครับผม You have new song you sing for me?
she new song?
You have new song?
Yeah, I like this song.
Yeah.
Do you know
No. <laughs> ก็อยู่ยังไม่เทลฉันจะรู้นะ Yeah. อืม
this song? No?
รอคนร้องก่อนถึงจะ
คนทั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคนแต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมี14ชั่วโมงแต่ละนาทีที่มันไหลหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และถ้าเธอลองพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เรารัก
มันบังเอิญ
ใช่ไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ก็พอ <laughs> ขอบคุณค่ะ You know? Your turn. Your turn. You don't know?
ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด
มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญเท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าอะไร จะไม่หวั่นจะจากต่อไป
เพราะฉัน
รู้อยากเพียงใด ที่เราจะได้พบกัน เธออยู่ไกลไกลปอกฟ้า
แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ
Wait.
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง
Okay. Charlie.
และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหมไม่มี
Oh my god, Charlie.
ใครเข้าใจ
<laughs>
มือฉันไว้
<laughs> Yeah.
ไม่น่าโดนแบบนี้ก็เออ Come in. Come in.
Yes.
Can we dance one song? You can dance now.
Okay.
Dance, dance, dance.
Good, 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 good. You song, please.
Come.
Okay.
เธอก่อน ตัวเองนานสักเท่าไหร่ จะขอได้ไหมฉันเข้าไปในใจเธอ สักวันหนึ่ง ฉัน ให้เธอระบายทุกๆสิ่ง ที่ทิ้งเธอ มองที่ฉันขอแค่เพียง ก็พอ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืน
ดาว
ที่ร้อยเรียงออกมาจากใจของเรา แค่เป็น
เฮ้
กับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืน
ว้าว
ร้อยเรียงออกมาจากใจของฉัน
Please.
I just wanna dance with you. Baby, won't you dance with me?
กามิน
เธอบอก เธอต้องการทุกๆสิ่ง ที่ไม่เหมือนในวันวานที่เธอเคยผ่านมา
ทำไมสวยจัง What?
Hands up.
What?
ที่ทิ้งเธอในอดีตลบที่ฉันขอแค่เพียง
เร็ว
แค่เธอนั้นกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านบทเพลง ที่ร้อยเรียงออกมาจากใจของเรา
อันนาโจ อันนาโจ
เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านดวงดาว ที่ร้อยเรียงออกมาจากใจของฉัน Just dance with me, baby, dance with me. I just wanna dance with you.
วิจน นี่ดีกว่าคนชอบคุณเต้นเพลง Crossing Star มากๆLily Open
Oh,
Name song
good.
หาก่อน ชื่อเพลงอะไรนะเพื่อน พิมพ์ไงนะ <laughs> ยูน่ารักมากๆ
โอเคค่ะ thank you ขอบคุณค่ะ
ถึงวัน แรกๆมากๆเลยที่ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแต่เป็นอะไรที่แบบน่ารักสุดๆเลย สนุกสนุกไหนเอาหาก่อน UK you dance
Yeah, good.
one song and I play sing a song with my friend เออเนี่ยเขา โอเคกามิน robot โอเค today
No, but
yeah you tired?
no, I'm okay. I'm okay. I'm okay. I'm happy ดีใจ
Hey you คิดถึงฉันไหม
Yeah, I คิดถึง
<laughs> คิดถึงทุกคนคิดถึงเพื่อนๆที่น่ารัก
Okay, robot, let's go everyone. Robot, robot, robot.
วันนี้เป็น robot ที่สนุกที่สุดนะครับผม
Lately, I've been losing sleep,
Come go go yeah
dreaming about the things that we could be.
wow
But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Swing my heart across the line, in my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right, doing the wrong thing. And I feel something so wrong, doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been
Whoa. Oh, be careful.
I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars.
ทำไมมันค้างขนาดนี้เนี่ย
Watch it burn. Oh,
But I'm not that old, young, but I'm not that born.
I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. Doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that drowns me makes me wanna fly. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. So no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard.
Come in.
Yes.
My phone die. <laughs>
Your phone die?
No, no, no. My phone, internet, like.
Yeah, you're lagging. Yeah, I know, I know. You now lag. Oh my god, Charlie. You now lag. Charlie. <laughs> Charlie, where? My Charlie, where? 잠깐만. 남명 라이. Every day, every day fly, every day, every day fly. Every day fly, every day. Charlie. Are you okay? Are you okay, Charlie? Fly, Charlie. 아, ทุกคน Where, Charlie, where? Charlie, where? ทุกคน Charlie, Charlie, fly. Oh, my room. Oh my god. Okay, wait, Charlie.